Skincast
พอดแคสต์ที่จะพูดเรื่องผิวๆแบบไม่ผิวเผิน วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง AHA และ BHA ดิฉันขอถามตรงๆเลยนะครับ เฮ้ยงงปะวะ เอาเป็นว่าขอถามกันตรงๆเลยว่าหน้าที่หลักของสองตัวเนี้ยมันคืออะไร
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
ไม่ต้องขอบคุณไม่ต้องขอบคุณตอบมาไม่ต้องขอบคุณอะไรทั้งนั้น
อ่ะก็ AHA กับ BHA เนอะสองตัวนี้เป็น chemical exfoliator หรือแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือเป็นตัวช่วยผลัดเซลล์ผิวแบบสารเคมี คือพวกเนี้ยทาไปแล้วใช้ไปแล้วเนี่ยเขาก็จะไปช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้ออกไปจนหมดเลย แล้วข้อดีของมันเนี่ยคือมันออกไปโดยที่เราไม่ต้องออกแรงถูอะไรเลยเว้ย
โอ้เรียกได้ว่าอ่อนโยนกับผิวหน้าของเราอะเนาะ
ใช่
ซึ่งไอเซลล์ผิวที่ตายแล้วอะมันเป็นหนึ่งในสาเหตุของการเกิดสิวพอถ้าหน้าเราหมักหมมหมักหมมมีเซลล์พวกเนี้ยหมักหมมอุดตันอยู่ในรูขุมขนเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดสิวได้
ถูกถูกเฮ้ยมีความรู้นี่
เรามีความรู้เรื่องสิ่งสกปรกเรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความสกปรกดีกว่า
โอ้ ฟังดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่แหละโอเค
แล้วมันมีหน้าที่อะไรอีกไอตัว AHA กับ BHA เนี่ย
หน้าที่อีกอันหนึ่งเนาะก็คือนอกจากจะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายออกไปแล้วนั้นเขายังช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ด้วย อะไรที่มันดูแบบหมองคล้ำก็จะหายไปแล้วอะไรที่สดใสก็จะกลับคืนมาสู่ผิวแล้วเนาะทำให้ผิวดู glow ดูกระจ่างใส
ผิวดีขึ้นมากันเชียว
ใช่
แล้วทีนี้ไอ้คำว่า AHA กับ BHA เนี่ย มันคือ active ingredient ตัวเดียวกันหรือเปล่าเวลาได้ยินน่ะมันมาคู่กันตลอดจนเรานึกว่ามันเป็นตัวเดียวกัน
เป็นคำถามที่ดีนะใครคิดคำถามอ่ะ
ขอบคุณสำหรับคำตอบครับ แต่ว่า
อ่ะ
<laughs> งงมากงง
งง อ่ะกลับมาสู่เรื่องที่ว่าเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าขอตอบก่อนเลยว่าไม่ใช่เนาะคือหลายๆครั้งเราได้ยินอยู่คู่กันแต่ว่าเขาอะทำงานคนละแบบกันนะไม่เหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นขอถามเริ่มจากตัวแรกก็คือ AHA ถามง่ายๆเลยมันคงเป็นตัวย่อเนาะอาห้าอาห้าก็คงไม่ใช่มันน่าจะเป็นตัวย่อของอะไรสักอย่าง ซึ่งแพรแอบบอกมาตอนแรกว่ามันเป็นกรด ดังนั้นเราเดาว่า A เนี่ยมันย่อมาจาก acid นะ ดูมีภูมินะดูมีภูมิ แต่ว่าไม่รู้ว่าอีก2 AH 2ตัวหน้าเนี่ยมันย่อมาจากอะไร
แต่ถ้า A acid มันอยู่ข้างหน้า
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่า BHA เนี่ยตัว A มันก็อยู่ข้างหลังโอ้ยดูมีความรู้ตัดช้อยเก่ง <laughs> แต่ไม่รู้ไงว่าไอตัวข้างหน้ามันคืออะไรเออดูแค่ข้างหลังน่าจะเป็น acid เพราะมันเป็นกรด
รู้เลยอะว่าที่เรียนดีอะที่คะแนนสอบดีเพราะว่านั่งตัด choice ถูกไหมไม่ได้แบบว่าใช้ความรู้อะไรในห้องหรอก
หรือว่า AHA มันย่อมาจาก อะ Hyaluronic Acid ใน EP ที่2ที่เราพูดไป
เฮ้ย
อ่ะอ่ะใช่หรือเปล่า สามารถกลับไปย้อนฟังได้นะใน EP 2
คือการที่เราเติมอะข้างหน้ามันได้ active ingredient ตัวใหม่เลยเหรอ
ก็คือไม่รู้เหมือนกันแหละ แต่ว่าถ้าไม่เฉลยอ่ะก็คือคลิปเราน่าจะ30นาทีแล้วนะตอนเนี้ย
เฉลยเนาะก็คือ AHA ย่อมาจาก Alpha Hydroxy Acid
ซึ่งก็ไม่ได้ช่วยให้ความรู้มากขึ้นเลยตอนนี้
<laughs> Alpha Hydroxy Acid เนอะน้องเป็น acid หรือเป็นกรดเนาะที่มาจากธรรมชาติ ส่วนใหญ่เขาจะสกัดมาจากน้ำตาลพวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เพราะว่าน้องเขาเนี่ยมาจากธรรมชาติเนาะเลยค่อนข้างอ่อนโยน แล้วก็สามารถใช้ได้ทุกกับสภาพผิวเลยยกเว้นผิวเธอแหกมากจริงๆอะไรเงี้ย อันนั้นก็ไม่ควร
ซึ่งลองจับแล้วก็ไม่น่าใช่นะเพราะค่อนข้างหนาอยู่เหมือนกัน <laughs> แล้วทีนี้มันทำงานยังไงล่ะมันทำงานอะไรบ้าง
ขอให้ทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะ หลับตาแล้วก็นึกภาพตามเนาะ หลับตานึกภาพตามนะคะ สมมุติว่าผิวของเราเนี่ยเป็นขนมชั้นที่มีด้วยกันทั้งหมดแค่2ชั้น
อ่ะ
ชั้นบนสุดเนี่ยเราเรียกว่าชั้นหนังกำพร้า ชั้นล่างสุดเนี่ยเรียกว่าชั้นหนังแท้
อ่ะบนสุดถ้าเปรียบกับผิวเราจริงๆก็คืออยู่นอกสุดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคพอนึกออกแล้วพอนึกออกแล้ว
ทีนี้เนาะ AHA เนี่ยเขาจะทำงานในส่วนของชั้นหนังกำพร้าหรือชั้นบนสุดเนาะ ชั้นหนังกำพร้าเนี่ยมันคือชั้นที่เป็นเซลล์ผิวที่ตายแล้ว เหมือนเวลาเราอาบน้ำแล้วเราถูขี้ไคลอ่ะ ผิวคนเราเนี่ยผลัดเซลล์ผิวใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 3-4 สัปดาห์ อันนี้คือ rate ปกตินะ แต่ว่าพออายุเราเยอะขึ้น เรามีความเครียด เราเจอมลภาวะ เราเจอ factor อะไรต่างๆ มันอาจจะช้าลง ทีนี้พอช้าลงเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดอาการหน้าหมองคล้ำ เราก็ต้องช่วยผิวในการผลัดเซลล์ผิวสักนิดนึง โดยการใช้ AHA เนี่ยเข้ามาช่วยลอกเซลล์ผิวที่ตายแล้วออก
ถ้าพูดแบบนี้แสดงว่ามันก็น่าจะทำให้หน้าเราดูกระจ่างใสขึ้นถูกไหม
ถูก นอกจากช่วยทำให้หน้ากระจ่างใสแล้วเนี่ย ก็คือช่วยปรับสภาพพื้นผิวเนี่ยให้มันสม่ำเสมอกัน ช่วยทำให้ผิวมัน smooth ขึ้นได้เวลาเราลูบไปเนี่ย ผิวมันเป็น texture ลื่นๆ ใสๆจริงๆเนาะ ทำให้สีผิวสม่ำเสมอกันมากขึ้น
อืม
ลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำอะไรได้เนาะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในผิวได้ด้วย ก็เรียกได้ว่าผิวเนี่ยทั้ง
อยากดื่มกิน
glow ทั้งกระจ่างใสแล้วก็แบบเด้งดึงดึงดังกันเลยทีเดียวเชียวแล้วนอกจากนี้เนี่ย AHA เนี่ยมีด้วยกันอีกตั้ง6ประเภทนะ
อืม
แต่ว่าที่เราได้ยินบ่อยๆก็จะเป็นพวกแบบ glycolic acid หรือว่า lactic acid glycolic acid ชื่อคุณไหมแบงค์
อ่ะ เฮ้ยถ้าจำไม่ผิด glycolic acid เนี่ยห้ามใช้คู่กับ hyaluronic acid
โอ้ยเก่ง
จริงๆก็ใช้ได้ถ้ารวยอยากจะใช้เข้าไปด้วยกันก็ไม่เป็นไรแต่แค่คุณภาพของมันเนี่ยอุ๊ย ถ้าอยากฟังถ้าอยากรู้ต้องไปฟังใน EP 2นะจ๊ะบอกแค่นี้อุบอุบไว้อุบอุบไว้
สปอยเก่งอ่ะ
กลับมาต่อดีกว่ารู้ไปแล้วว่า AHA เนี่ยเขาทำงานในผิวหนังกำพร้าชั้นนอก แล้ว BHA ล่ะ
อ่ะ beta hydroxy acid หรือ BHA นะคะ ก็คือเป็นอีกชื่อหนึ่งของ salicylic acid นั่นแหละ ซึ่งตัวเนี้ยเขาลงลึกลงมาถึงชั้นหนังแท้เลยแบงค์อ่ะ ทุกคนหลับตาใหม่นะคะ
อืม
<laughs> แล้วก็นึกภาพผิวหนังเหมือนเดิมเนาะ มี2ชั้น ชั้นบนเป็นชั้นหนังกำพร้า ชั้นล่างเป็นชั้นหนังแท้ แล้วเราเนี่ยขุดรูลึกลงไปถึงชั้นหนังแท้เลย สมมติว่าเป็นรูขุมขนของเรา
อ่า
ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเราก็จะผลิตน้ำมัน มีฝุ่น มีแบบเซลล์ผิวที่ตายแล้วเข้าไปอุดตันอยู่ข้างใน นั่นแหละคือสาเหตุของการเกิดสิว
แล้วเจ้า BHA เนี่ยเขาก็จะเข้าไปกำจัดสิ่งสกปรกในรูขุมขนของเราออกหมดเลย เพราะฉะนั้นใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องสิว สิวเซียน สิวผด สิวอุดตันอะไรต่างๆ ใช้ BHA หายแน่นอน
พอฟังครบทั้งสองอันแล้วอ่ะ เห็นภาพเลยว่า ทำไม AHA กับ BHA อ่ะเขามักจะมาคู่กันในผลิตภัณฑ์ต่างๆพอที่จริงก็คือมันทำงานทั้งชั้นบนและชั้นล่างเป็นนางเงือกน้อย <laughs> ทำไมเป็นชั้นบนและชั้นล่าง ทำงานผิวหนังกำพร้าและก็ผิวหนังแท้อะนอกจากหน้ามันจะกระจ่างใสแล้วมันยังช่วยขจัดสิ่งสกปรกที่อุดตันอยู่ในผิวหน้าของเราอ่ะ เออ
ฟังดูเป็นแบบสาวน้อยมหัศจรรย์ป่ะตอนเนี้ยดูแบบฉันต้องมีแล้วป่ะฉันต้องมีใน list แล้วป่ะ
<laughs> ขายเก่งเหรอนี่เราไม่ได้ขายนะเราไม่ได้มีอะไรขาย
ไม่มีทุกคนเราไม่มีสปอนเซอร์แต่ถ้าใครจะเข้าก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะใน
เออ
Facebook Inbox มาได้เลย จ้ะ
ขายเก่งจริงนะขายเก่งจริงๆแล้วทีนี้ ตั้งแต่แรกแพรบอกว่ามันช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วใช่ไหมคือถ้าพูดกันแบบง่ายๆเลยนะเวลาเราจะขจัดเซลล์ผิวอ่ะเราก็ใช้สครับอ่ะเอามาขัดหน้าขัดตัวไม่เห็นต้องใช้ AHA BHA เลยมันต่างกันยังไงอ่ะ
ทำไมโกรธอ่ะ
ไม่ได้โกรธก็เราไม่ได้เงินเยอะเข้าใจว่าเราก็ใช้ แบบออร์แกนิกใช้น้ำตาลผสมน้ำผึ้งผสมโยเกิร์ตอย่างเงี้ย
โอ้ย
ก็ขัดได้แล้วป่ะ
โอ้ยก็อาทิตย์ที่แล้วก็สอนไปแล้วไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วด้วยอาทิตย์วิตามินซีก็สอนไปแล้วว่าอย่าทำอย่าทำทำไมถึงทำล่ะโอ้ย
เออ พูดให้ฟังเฉยๆพูดให้ฟังเฉยๆว่าเมื่อก่อนมันก็ง่ายๆอ่ะทำไมจะต้องมาซื้อตัวนู้นตัวนี้อ่ะอันนี้เป็นตัวแทนคนดูตัวแทนคนดู
คนดูต้องใจเย็นๆอย่าเกรี้ยวกราดเหมือนแบงค์นะคะ
<laughs> อ่ะไหนมันต่างกันยังไง
อ่ะเมื่อเรามี chemical exfoliator แล้วใช่ไหมก็คือเรามี BHA กับ AHA เป็นตัวแทนเนาะในรอบนี้เราก็มี physical exfoliator เหมือนกันที่ต้องบอกก่อนว่าสครับเนี่ยการสครับผิวด้วยเม็ดต่างๆด้วยผ้าขนหนูด้วยเครื่องล้างหน้าอะไรพวกเนี้ย ถามว่ามันทำได้ไหมมันก็ทำได้ถามว่ามันลอกเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไหมมันก็ลอกออกแต่ทุกคนอย่าลืมว่าผิวหน้าของเราเนี่ยบอบบางมากเลยนะคะทุกคนอยากให้ทุกคนอ่อนโยนกับผิวคนนิดนึงเพราะว่าถึงแม้มันจะเป็นเม็ดบีดซึ่งเรารู้สึกว่ามันเล็กแล้วมันก็กลมอ่ะแต่ว่ามันสามารถเกิดรอยแผลบนหน้าเราได้นะน้ำตาลเองก็เหอะมันก็สามารถทำให้เกิด micro cut ได้ micro cut ก็คือพวกแบบรอยแผลที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งมีเยอะๆเข้ามันก็ทำให้ผิวเราเสื่อม ทำให้ผิวเราแบบบางลง เราก็เลยเชียร์ให้ทุกคนใช้เป็น chemical exfoliator เพราะพวกเนี้ยเหมือนเราเอาทินเนอร์ไปละลายสีทาบ้านอ่ะ อันเนี้ยมันก็คือเอา AHA BHA ไปละลายกาวที่มันยึดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกจากผิวเรา แค่นั้นเอง
อืมพอถ้าเปรียบเทียบกับสีทาบ้านถ้าเราเอามือของเราหรือเอาอะไรไปขัดไปถูอะนอกจากเซลล์ผิวมันจะหลุดออกไปก็จริงแต่ไอ้หน้าเราเนี่ยมันก็ดันเป็นรอยตามไปด้วย
ใช่แบบนั้นเลย
อืมอืมด้วยความที่เรียนสายศิลป์มาเนาะเวลาได้ยินคำว่า chemical สารเคมีเราจะรู้สึกว่ามันอันตรายมากมันไม่ได้อันตรายเลยเหรอ
ทุกอย่างมันเป็นเหรียญสองด้านเนาะ มีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี ถ้าเราใช้เยอะไปก็อาจจะไม่ดีก็ได้ เพราะงั้นเนี่ย วันนี้แพรจะมาแชร์ทิปส์ในการใช้ AHA และ BHA ให้ปลอดภัยแล้วกัน
ว้าวมีเกร็ดความรู้คู่ผิวหน้าเว้ยเฮ้ยอ่ะทิปส์ข้อแรกคือ
ทิปส์ข้อแรกนะคะ ก็คือพยายามให้เลือกซื้อที่เป็นแบบ leave on หรือว่าไม่ต้องล้างออก เพราะว่ากรดพวกเนี้ยเขาใช้เวลาในการซึมเข้าไปแล้วก็ทำงานถึงจะมีการออกผล ใช้เวลาซึมเข้าไปมันถึงจะแบบว่าเห็นผล
เหตุผล
เพราะงั้นเนี่ย ถ้ามันเป็นโฟมล้างหน้าหรืออะไรที่มันต้องล้างออกอ่ะ ก็ใช้ได้แหละ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ effective ขนาดนั้นน่ะ ข้อต่อไปนะคะ ก็คือ เพราะว่าเป็นกรดเนาะ เหมือนกับการใช้สารเคมีอื่นๆทั่วไปเลย ต้องอ่านคำเตือน แล้วก็ stick กับคำเตือนบนฉลากให้มากๆ
อื
เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ย เขาเป็นกรดใช่ไหม
มอืม
แล้วเขาก็อาจจะใส่ความเข้มข้นของกรดมาไม่เท่ากันอ่ะ ซึ่งผู้ผลิตอ่ะเขารู้อยู่แล้วว่าให้มันปริมาณเท่านี้ใช้เท่านี้ โอเค ปลอดภัยไม่อันตราย แต่สมมุติถ้าเกิดเขาบอกว่าให้ใช้อาทิตย์ละแค่2วัน แต่เราดันแบบว่าฉันอยากหน้าใสอ่ะ ฉันใช้อาทิตย์ละ5วันเลย ระยะสั้นอาจจะไม่เป็นไร แต่ระยะยาวอ่ะหน้ายูแหกแน่นอน ผิวบางแน่นอน ซึ่งแก้ยากขึ้นไปอีก เราพูดกันอยู่ตลอดนะเรื่องผิวบางว่ามันแก้ยากอันตรายแล้วระยะยาวมันไม่ดีจริงๆเนาะ ให้ทุกคนแบบสตริกเรื่องนี้กันด้วยนะจ๊ะ ทิปส์ข้อต่อมาข้อที่3เนาะก็คือใครไปกดสิวมาใครแบบมือซนไปแกะสิวหรือว่าหน้ามีรอยแผลอะไรเงี้ยพยายามหลีกเลี่ยงอย่าใช้ AHA กับ BHA ตรงบริเวณนั้นเนาะเพราะว่ามันอาจจะแหกได้
แล้วถ้าเราใช้แล้วมันรู้สึกมีความยุบยิบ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 อยู่บนหน้าอย่างเงี้ยอันนี้คือต้องเลิกใช้ไหมเพราะว่าเด็กๆเคยไปทำทรีทเมนต์เขาบอกว่าเป็นกรด AHA จากผลไม้อะไรเงี้ยแล้วเราใช้แล้วก็รู้สึกยุบยิบยุบยิบแต่ถามเขาเขาบอกอ๋อไม่เป็นไร
อ๋อ การใช้ AHA กับ BHA อ่ะมันจะมีความยุบยิบเป็นปกติ แต่ความยุบยิบในระดับที่แบบไม่กี่วิแล้วก็หายไป บางคนอาจจะไม่รู้สึก บางคนอาจจะรู้สึก แต่ถ้าเกิดมันเริ่มเป็นอาการแสบ แสบร้อน แสบแบบ burning อ่ะ อันนั้นอ่ะ ก็คือให้รีบเจือจางด้วยน้ำเปล่าซะ
อืม
ก็สำหรับใครที่กลัวว่าแบบ เฮ้ย เราฉันใช้แล้วฉันจะหน้าแหกไหม เพราะฉันเป็นคนผิวเซนซิทีฟ ลองใช้สูตรที่มีความเข้มข้นน้อยก่อนก็ได้ แล้วเราค่อย build up ขึ้นไป แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ อย่าใช้คู่กับ physical exfoliator หรือแบบถ้าเกิดวันไหนเราเลือกที่จะผลัดเซลล์ผิวอะใช้แค่ตัวเดียว เวลาเดียวพอ
เพราะหน้าเราไม่ได้จำเป็นจะต้องผลัดเซลล์ผิวทุกวันหรือว่า ซ้ำๆขนาดนั้นอยู่แล้วเนาะ
ให้เวลากับผิวด้วยเราไม่ได้แบบต้องใช้แล้วเห็นผลใน3วัน7วันมันไม่ work แบบนั้นเนาะ skincare มันอาจจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนต้องใช้เวลาในการเห็นผล
บางคนใช้เวลาร่วม10ปีหน้ายังไม่ดีขึ้นเลย
อันนี้พูดถึงตัวเองหรือเปล่า ทำไม
<laughs> น้ำเสียงแอบเศร้าๆเล็กน้อย
ทำไมแพรใจร้ายขอโทษแบงค์แต่แบงค์ผิวดีขึ้นนะแบงค์ผิวดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะ
เออเออ ว่าไป โอ้ เอออ่ะวันนี้ก็ได้รู้ไปแล้วว่า AHA เนี่ยมันทำงานกับผิวชั้นหนังกำพร้าส่วน BHA เนี่ยทำงานลึกลงไปช่วยขจัดสิ่งสกปรกที่อุดตันในชั้นหนังแท้ และสิ่งสำคัญที่เราต้องระวังเลยคือเราเนี่ยควรจะอ่านฉลากหรือว่าคำแนะนำในผลิตภัณฑ์ว่าเขาให้ใช้อย่างไรนะแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ทุกวันไม่จำเป็นต้องใช้คู่กับ physical exfoliator เพราะผิวเราเนี่ยไม่ได้ต้องการการจัดเซลล์ผิวซ้ำๆขนาดนั้น และสามารถติดตาม Skincast ได้ทาง Facebook Skincast นะครับและรับฟังได้2ช่องทางก็คือ Spotify และ YouTube แล้วมาติดตามกันว่า EP ต่อไปเราจะพูดถึง Active Ingredient ตัวไหนมันจะไปช่วยแก้ไขปัญหาผิวของทุกคนได้หรือเปล่า แล้วมาดูแลผิวไปพร้อมกับพวกเรานะครับ